สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมพีเช่นเคย และคลิปนี้ครับเป็นการรีวิวเดวิดเบ็คแฮมปี Icon The Moment ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ ก็หายกันไปประมาณ 2-3 อาทิตย์เลยทีเดียวนะ ซึ่งปีใหม่ของผมเนี่ยก็ป่วยนั่นเองครับ เสียงแหบเสียงแห้งกันเลยทีเดียวนะ ก็เลยพักยาวไม่ได้ทำคลิปเลย วันนี้เนี่ยก็กลับมาทำแล้วครับ งั้นเรามาลุยกันดีกว่าครับสำหรับเดวิดเบ็คแฮมปี Icon The Moment งั้นเราก็มาเริ่มกันที่โมเดลแล้วก็ทรงผมของปีนี้กันก่อนเลยครับสำหรับทรงผมของเดวิดเบ็คแฮมปีนี้เนี่ยก็เป็นทรงผมที่มีแค่ปี The Moment เท่านั้นที่เป็นทรงนี้นะ ซึ่งทรงผมทรงนี้เนี่ยที่ผมคาดเดามันจะมีอยู่ 3 ปีครับที่เดวิดเบ็คแฮมเคยไว้ทรงผมนี้ในชีวิตจริง ปีแรกเนี่ยก็คือปี 2002 ตอนที่เล่นทีมชาติอังกฤษ แล้วก็ปี 2006 ครับที่เรอัลมาดริดแล้วสุดท้ายก็คือปี 2009 ครับที่ไปเล่นให้กับ AC มิลานก็จะไว้ทรงผมประมาณนี้เลยโดยรวมเนี่ยก็คือดูดีเลยครับ แล้วพอเล่นในเกมเนี่ยบอกเลยว่าเท่มากๆครับสำหรับทรงผมทรงนี้ ส่วน team color ที่ใช้เนี่ยก็จะมีแค่ full มิลานครับ มีค่าพลังทั้งหมดบวก 3 ประกบตัวบวก 3 แล้วก็เข้าปะทะบวก 3 ทำให้พลังรวมเนี่ยอยู่ที่ 129 ก็ถือว่าให้มาเยอะเลยทีเดียวสำหรับ FP เนี่ยอยู่ที่ 41 ครับ ส่วนสูง 182 เซนติเมตร น้ำหนัก 74 กิโลกรัมรูปร่างปกติครับ แล้วก็ถนัดขวา 5 ซ้าย 4 ส่วนทักษะครับมีมาให้ 4 ดาวเท่านั้นเอง และในส่วนของพลังแฝงเนี่ยก็ให้มาอย่างจัดเต็มเลย ที่สำคัญเนี่ยก็มี long shot แล้วก็มี finesse shot นะ แล้วก็มี swerve หรือว่าเปิดบอลได้ดีนั่นเอง งั้นเราก็มาต่อกันที่ค่าพลังในเกมที่น่าสนใจกันครับ ค่าพลังที่น่าสนใจเนี่ยจะมีอยู่ 2 อย่างหลักๆครับ นั่นก็คือการยิงฟรีคิกแล้วก็ยิงโค้งครับที่ให้มาถึง 140 เลยทีเดียว พอมันสีทองมาอย่างเงี้ยแน่นอนว่าก็ต้องเกิดการคาดหวังอยู่แล้วนะ ส่วนค่าพลังที่มีผลกับเกมเยอะๆ อย่างความเร็ว speed ต้นเนี่ยก็ให้มาอยู่ที่ประมาณ 125-126 ครับ แล้วก็เรื่องของจบสกอร์ให้มาอยู่ที่ 124 แล้วส่วนพวกยิงไกลพลังการยิงเนี่ยก็ 130 กลางๆครับ ถ้าเกิดดูจากตัวเลขเพียวๆเนี่ยบอกเลยว่าโหดมากๆและแน่นอนครับค่าพลังที่คาดว่าจะเป็นปัญหาของเดวิดเบ็คแฮมเนี่ยก็คือเรื่องของพวกเกมรับครับ แต่จากที่เราเล่นเดวิดเบ็คแฮมปีอื่นๆมาเนี่ยหรือว่าจะเป็นไอคอนบวก 5 ก็ตาม ในเรื่องของเกมรับเนี่ยเดวิดเบ็คแฮมไม่เคยมีปัญหาเลย และในปีนี้เนี่ยก็มีค่าพลังที่เยอะกว่าเป็นเท่าตัวเลย รวมไปถึง team color ที่บวกของมิลานเนี่ยมันบวกเรื่องของเกมรับเข้ามาเยอะ โดยส่วนตัวเนี่ยก็เลยคิดว่าคงไม่เป็นปัญหาอะไรสำหรับเบ็คแฮมเลยก็สำหรับข้อมูลเบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวในเกมกันดีกว่าครับ และแน่นอนครับเรื่องแรกที่เราจะรีวิวกันนั่นก็คือเรื่องของความเร็วแล้วก็การหาช่องการหาตำแหน่งต่างๆนะในเรื่องของความเร็วเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวไอคอนบวก 5 ที่เราเคยรีวิวไปเนี่ยจะมีปัญหาของความเร็วนั่นก็คือความเร็วปลายครับที่เวลาเดวิดเบ็คแฮมหลุดไปแล้วเนี่ยกองหลังฝั่งตรงข้ามมักจะวิ่งมาบล็อกในจังหวะสุดท้ายทันอยู่บ่อยครั้งแต่ในไอคอน The Moment เนี่ยได้แก้ปัญหาจุดนั้นได้อย่างหมดจดเลยทุกครั้งที่มีจังหวะได้วิ่งหรือว่าใช้ความเร็วในการวิ่งฉีกตัวประกบเนี่ยตัวประกบฝั่งตรงข้ามเนี่ยมักจะวิ่งมาบล็อกลูกเปิดบอลไม่ทันครับและในปีนี้นะเราจะเห็นภาพที่ผิดตาของเดวิดเบ็คแฮมก็คือจังหวะที่วิ่งฉีกตัวประกบออกมาได้อย่างดื้อๆเลยเช่นจังหวะที่เรารับบอลจากกองกลางอีกตัวหนึ่งแล้วเรากดกระชากบอลหนึ่งทีเนี่ยก็สามารถเว้นระยะห่างระหว่างตัวประกบได้ในระดับหนึ่งเลยแต่ว่าก็ไม่ได้ห่างอะไรขนาดนั้นเหมือนกับนักเตะที่มีจุดเด่นในด้านนี้นะและในส่วนของความเร็วปลายก็อย่างที่กล่าวไปว่ามันแก้ปัญหาของไอคอนบวก 5 ได้ดีเลยครับความเร็วปลายไม่มีตกครับสามารถวิ่งต่อได้ยาวๆเลยในความเร็วที่คงที่ และในส่วนของการหาช่องครับต้องบอกเลยว่าเป็นจุดที่ผมเซอร์ไพรส์มากๆครับในปีนี้เนี่ยจะเด่นไปทางหาช่องทำเกมรุกครับซึ่งเป็นข้อดีมากๆของแบ็คแฮมครับเพราะจากที่เราเล่นเดวิดเบ็คแฮมมาหลายๆปีเนี่ย AI ของแบ็คแฮมมักจะไม่ค่อยเติมเกมรุกสักเท่าไหร่จะเป็นนักเตะที่คอยอยู่กลางสนามแล้วก็คอยรับลึกแต่พอในปีนี้เนี่ยแบ็คแฮมจะเป็นเหมือนกับจอมทัพคอยร่วมบุกตลอดเวลายกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นจังหวะที่เราเริ่มต้นด้วยแบ็คแฮมแล้วฝากบอลไปที่เพื่อน AI ของแบ็คแฮมที่ไม่มีบอลเนี่ยจะคอยวิ่งหาพื้นที่ไปทางฝั่งขวาหรือว่าไปทางเส้นลายกองหลังประมาณตรง half space หรือว่าพื้นที่ว่างทางปีกอยู่เสมอเลยทำให้เวลาเราต่อบอลอยู่ฝั่งซ้ายแล้วเหลือบไปทางขวาจะเห็นแบ็คแฮมยืนอยู่พื้นที่โล่งหรือว่ากำลังวิ่งสอดเพื่อวิ่งหาช่องเข้าไปทำประตูทำให้ผมแปลกใจมากตอนที่เล่นครั้งแรกเนี่ยก็เลยคิดว่ามันคงฟลุกแหละแบบไม่เคยเห็นภาพเดวิดเบ็คแฮมเติมเกมรุกขนาดนี้ก็ต้องชื่นชมจริงๆเรื่องของ AI ของ The Moment มันฉลาดมากๆครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องของความเร็วแล้วก็การหาช่องการหาตำแหน่งนั้นผมก็ขอให้คะแนนเรื่องนี้อยู่ที่ 9 เต็ม 10 เลยครับ ต่อไปครับคือเรื่องที่เราคาดหวังมากๆครับของเดวิดเบ็คแฮมนั่นก็คือเรื่องของการยิงนั่นเองมาเริ่มกันที่ในกรอบเขตโทษกันก่อนเลยครับในการยิงแบบปกติในกรอบเขตโทษเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับบอลเนี่ยแรงแล้วก็มีน้ำหนักคมส่วนการปั่นในกรอบเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่โกงอย่างที่คิดครับแล้วผมก็รู้สึกว่ามันไม่คมเท่าไอคอนบวก 5 ด้วยซ้ำครับจะมีบางลูกครับที่มันก็โอเคเข้าแบบเวอร์ๆก็มีแต่ว่ามันก็มีหลายลูกครับที่ยิงไม่เข้าถ้าเกิดอยู่ประมาณตรงเซนเตอร์เนี่ยมันก็ชัวร์ครับมีโอกาสเข้าสูงแต่พอแบบฉีกออกมาทาง half space หน่อยหรือว่าอยู่ตรงขอบๆอย่างเงี้ยต้องลุ้นหน่อยไม่ได้ auto เข้าเหมือนกับพวกเมสซี่กาเรตเบลหรือว่าโรนัลดินโญ่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะผิดหวังครับในเรื่องของการปั่นในกรอบเขตโทษ ส่วนการยิงแบบ low diving shot เนี่ยก็คมยิงแรงครับ สามารถใช้งานได้จริงเลย ไม่มีอาการเคอะเขินเหมือนกับกองกลางตัวอื่นๆ แล้วมาถึงทีเด็ดของเดวิดเบ็คแฮมครับ นั่นก็คือเรื่องของการยิงไกล มาเริ่มกันที่การยิงไกลแบบเต็มข้อก่อน ซึ่ง ต้องบอกว่ายิงดีครับ แต่ผิดหวังเหมือนกับการปั่นในกรอบเลยแบบตัวเลขมันเยอะมากๆ แต่พอในเกมเนี่ยบอลไม่พุ่งเลยครับ บอลมันจะเอื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆพุ่งเข้ามุม ถึงมันจะเข้ามุมก็จริงอ่ะ แต่ผู้รักษาประตูในแผ่นนี้มันฉลาดขึ้นกว่าเดิมเยอะ มักจะโดนปัดหรือว่าเซฟได้บ่อยมากๆ ยิง 10 ก็เซฟไปประมาณ 5-6 ลูก เข้าประมาณ 4 ลูกอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่ามันผิดหวังครับ มันมีการเปรียบเทียบระหว่างไอคอนบวก5ด้วย ที่ตอนเล่นไอคอนบวก5เนี่ยมันยิงโหดมากๆ แต่มันก็มีปัจจัยที่ไม่เหมือนกันครับ เพราะว่าตอนไอคอนบวก5เนี่ยผม full แมนยูครับ ซึ่ง full แมนยูเนี่ยมันมีบวกค่าพลังยิงไกลอยู่ไปประมาณ 3 มั้งถ้าจำไม่ผิด ก็อาจจะเป็นไปได้ที่พอมัน full แมนยูมันอาจจะยิงดีกว่าปีนี้ และการปั่นนอกกรอบครับก็ถือว่ายิงดีเหมือนกัน แต่ก็ผิดหวังเหมือนกันครับ มันไม่เท่าบวก 5 จริงๆนะครับ จากที่เล่นมาสังเกตจากไฮไลท์ก็ได้ครับว่าบอลมันไม่ได้โกงขนาดนั้น ซึ่งจุดที่ชัวร์ที่จะยิงไกลเข้าเนี่ยก็คงจะเป็นตรงหัวกะโหลกครับ ไม่ว่าจะเป็นเท้าซ้ายเท้าขวาเนี่ยก็การันตีเป็นประตูได้เลยอ๋อแวะมาที่เท้าซ้ายเท้าขวาบ้าง เท้าขวาเนี่ยจะหวังผลได้กว่าเท้าซ้ายครับ เท้าซ้ายเนี่ยจะมีอาการเคอะเขินอยู่บ้าง ก็ถ้าเกิดเอาชัวร์เนี่ยก็ต้องหักเท้าขวาแล้วก็ซัดเลยครับ และในส่วนของการยิงวอลเล่ก็ไม่ค่อยตรงกรอบสักเท่าไหร่ครับ โดยเฉพาะพอวิ่งเข้ามาในกรอบแล้ววอลเล่เนี่ยในไฮไลท์ผมตัดมาเนี่ยจะมีอยู่ 2 จังหวะครับ ก็ไม่เข้าทั้ง 2 จังหวะเลย ก็อาจจะบอกได้ว่าทำได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรครับ และมาอย่างสุดท้ายของการยิงครับ นั่นก็คือเรื่องของการยิงฟรีคิก ต้องบอกเลยว่า god เลย นี่แหละคือเดวิดเบ็คแฮมครับ ผมเนี่ยลองกับเพื่อนมาหลาย ๆ ระยะเลย ซึ่งระยะที่เรียกได้ว่า auto เข้าเนี่ยจะเป็นระยะประมาณ 28 เมตรถึง 30 เมตรครับ แล้วก็กดยิงแบบแรงหรือว่ากด L1 ครั้ง แล้วก็กดอันตล็อกซ้ายตรงเข้าหาประตู 3 หลอดแบบเป๊ะ ๆ เลยนะ แปลว่าบอลมันพุ่งแล้วก็เสียบเข้ามุมสุด ๆ เลย งั้นก็ขอให้คะแนนเรื่องของการยิงอยู่ที่ 8 เต็ม 10 ครับผม แล้วมาต่อกันที่เรื่องของการส่งบอล การโยนบอลต่างๆ ครับ เช่นเคยครับว่าไม่ต้องพูดถึงของเดวิดเบ็คแฮมเลย นี่เป็นจุดเด่นแล้วก็signature ของเดวิดเบ็คแฮมอยู่แล้ว การส่งบอลสั้นเนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการส่งแบบตอกส้นหรือว่าส่งยัดเนี่ยบอลก็น้ำหนักดีครับ ส่งตรง ไม่ว่าจะเป็นเท้าซ้ายเท้าขวาก็สามารถใช้งานได้เลย และการแทงบอลคือเรื่อง pass เนี่ยก็น้ำหนักดีมากๆทำให้เพื่อนที่วิ่งหาช่องเนี่ยเล่นบอลต่อได้ง่าย ส่วนการเปิดบอลเนี่ยก็ เป็น GPS เหมือนเดิมครับ เปิดเข้าหัวเปิดให้เพื่อน volley แบบกระจุยกระจายเลย อย่างในคลิปเนี่ยจะใช้สลาตันเป็นหน้าเป้าเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าโคตรมันครับ งั้นก็ขอให้คะแนนเรื่องของการส่งบอลอยู่ที่ 11 เต็ม 10 เช่นเคยเลยครับ โกงมากๆ ต่อไปครับเรื่องของ skill move ต่างๆ ความคล่องตัวการไปกับบอล ในเรื่องของความคล่องตัวเนี่ยบอกเลยว่าทำได้ดีกว่าปีไอคอนบวก5มากเลยครับ การหันหน้าหันหลังเนี่ยไม่มีหนักตูดเลย ระยะการสัมผัสบอลเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะถี่ทำให้เสียบอลได้ยากครับ แล้วก็ skill move เนี่ยออกได้เร็วครับ ไม่ว่าจะเป็น Zidane turn หรือว่าจะเป็น fake shot ต่างๆ การโยกซ้ายขวา movement เร็ว แล้วก็จะติดอยู่แค่อย่างเดียวคือ skill move มันน้อยไปนิดนึงครับ มีมาแค่ 4 ดาวเนี่ย บางทีติดจากไอคอนบวก5ว่าพอมันเป็น 5 ดาวมันจะมีท่าแปลกๆออกมา แต่พอมาเล่นปีนี้เนี่ยแล้วติดมันเด๋อเลยแบบนิ่งๆอะไรเงี้ย ก็เสียดายตรงจุดนี้นิดนึงครับ แต่ถ้าเกิดไม่ได้เป็นสายเล่นท่าอยู่แล้วเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีปัญหาเลยคล่องตัวกว่าเดิมเยอะมากๆงั้นผมก็ขอให้คะแนนเรื่องนี้อยู่ที่ 8 เต็ม 10 ครับ ต่อไปเรื่องของการป้องกันครับ ซึ่งบอกเลยว่าทำได้ดีในทุกมุมเลยของการป้องกัน ไม่ว่าจะเป็นการดักบอล การเข้าบอล การเบียดชนต่างๆเนี่ยทำได้ดีมากๆ โดยเฉพาะการเบียดชนครับ น่าจะเป็นเพราะว่าเป็นปี The Moment นี่แหละ จังหวะที่เบ็คแฮมวิ่งไปเบียดกับฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเสียหลักแล้วก็สามารถเบียดแล้วก็เกี่ยวบอลมาเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกได้ด้วยตัวเองเลยครับ ส่วน AI การดักบอลเข้าสกัดบอลเนี่ยการชิ่งขาค่อนข้างไวครับ เรียกได้ว่าไม่มีที่ติเลยสำหรับเรื่องของเกมรับ ก็ขอให้คะแนนอยู่ที่ 10 เต็ม 10 เลยครับ ต่อไปครับเรื่องของความแข็งแกร่ง เป็นอีกหนึ่งจุดครับที่เรียกได้ว่ามีความโกงเข้ามา เป็นปีที่วิ่งไถกับตัวประกบได้ดีมากๆครับ แถมถ้าเกิดเป็นนอกกรอบเนี่ยล้มยากมากๆครับ แต่พอเป็นในกรอบเนี่ยล้มง่ายขึ้นมาเลย และปีนี้ก็สามารถที่จะบังบอลได้อย่างอยู่หมัดเลยครับ แต่ว่าก็ไม่ได้โกงขนาดนั้นครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดไปชนกับเซนเตอร์ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ปลิวเหมือนกันครับ งั้นก็ขอให้คะแนนเรื่องของความแข็งแกร่งอยู่ที่ 8 เต็ม 10 ครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับเดวิดเบ็คแฮมปี Icon The Moment มาสรุปกันสักเล็กน้อยครับสำหรับจุดเด่นต่างๆ หรือว่าจุดที่มองว่าเป็นปัญหาครับ จุดเด่นอย่างแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของ AI การหาช่องครับ ที่ปีนี้เนี่ยไม่เหมือนกับปีอื่นๆเลย ฉลาดมากๆ เติมเกมรุกได้ดี มีจังหวะการยิงเยอะ ไม่จำเป็นต้องชงให้แบ็คแฮมยิงเลยรองลงมาเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของความเร็วแล้วก็ความคล่องตัวการไปกับบอลต่างๆ สุดท้ายก็คือเรื่องของความแข็งแกร่งกับการป้องกันอยู่ในระดับที่ดีมากๆครับ ส่วนจุดที่คงจะเป็นปัญหาเล็กน้อยครับ นั่นก็คือเรื่องของการยิงที่ไม่ค่อยสุดสักเท่าไหร่ครับ พอมันเป็น Icon The Moment เนี่ย แล้วก็เรามองไปที่ราคาที่เราต้องจ่าย หรือว่าถ้าเกิดไม่เสียตังค์เนี่ยก็คือ FP ที่เราจ่ายไป 10 FP โดยส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่คุ้มเท่าไหร่ครับ ถ้าให้เลือกก็คงจะเลือกที่ไอคอนบวก 5 มาเล่น แล้วก็ full team แมนยูเล่นอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่า happy กว่า หรือว่าท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คอมเมนต์เช่นเคยครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ